ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องไทยทูเดย์ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงเลือกรัชทายาทผู้ได้รับเลือก ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่จะสนับสนุนข่าวลือเท็จเหล่านี้ และแม้ว่ายุคนจะยืนยันเรื่องนี้เมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ก็ยังมีความคิดเห็นที่หลากหลายในโลกออนไลน์ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนถึงความรักที่คนไทยมีต่อในหลวงวชิราลงกรณ์และราชวงศ์ไทยในเวลานี้มากเพียงใด เรื่องนี้ กอร์ดอน นักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยยังได้ตั้งข้อสังเกตถึงเหตุการณ์ในอดีตที่พลเอกประวิตรเคยออกมาเป็นประธานการประชุมที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับรัฐบาลไทยและภายในกอร์ดอน ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าข่าวส่วนใหญ่รัฐบาลต้องการปกปิด ข่าวนั้นส่วนใหญ่เป็นเรื่องจริงและเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ทางรัฐบาล อีกทั้งกอร์ดอนยังเป็นหนึ่งในบุคคลที่รัฐบาลไทยประกาศให้เป็นบุคคลอันตรายที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะเขาคือแหล่งข่าว เช่น การสวมรอยบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศไทย เป็นต้นว่านายสมศักดิ์ มีรายชื่อหรือไม่ และแน่นอนในแอนดรอยเชื่อว่าการที่รัฐบาลเผยแพร่ชื่อเช่นนี้ เป็นพยานให้เขาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และนอกจากนี้ หลังจากที่ข่าวลือนี้แพร่ออกไป และมีข่าวลือมากมายในขณะนี้ จุดสนใจของเปลวไฟนั้นยังคงเป็นที่เถียงกันอย่างกว้างขวางว่าใครจะเป็นรัชทายาทคนต่อไป เพราะยังไม่มีการแต่งตั้งประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำให้หลายคนเชื่อว่าเจ้าชายจะสามารถขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบเอ็ดได้ และจากเหตุการณ์ในอดีตที่มีชีวิตที่ปั่นป่วน อีกทั้งเจ้าชายยังมีทางเลือกพิเศษอีกมากมาย คาดเดาได้ยากว่าใครจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์และรัชกาลที่สิบ ก็ทรงตั้งปณิธานว่าจะส่งบ้านให้เจ้าฟ้าทีปังกรการอภิเษกสมรสกับสมสวลีครั้งแรกเป็นความประสงค์ของอัครมเหสีสิริกิติ์ทรงต้องการให้หม่อมเจ้าสมสวลีซึ่งมีเชื้อสายราชวงศ์และพระยาสายตรงอภิเษกสมรสกับรัชกาลที่สิบรัชกาลที่สิบทรงเริ่มงานการเมืองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงมีพระประสูติการพระราชธิดาพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ชื่อว่าประชิติยาภา ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยและเขาเป็นอย่างยิ่ง อีกหนึ่งปีต่อมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ภรรยาของเขาได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกคือ คุณจุฑา วัชราวิวัฒน์วงศ์ เบนนิ่งเงียบจนโดนตรวจในที่สุด การหย่าอย่างเป็นทางการของพระองค์เจ้าสมสวลีกับรัชกาลที่สิบในปี พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบหก หลังจากนั้นใช้ชีวิตคู่ร่วมกับสมเด็จย่าและแม่เบนก่อนจะหวานชื่นมีลูกชายและลูกสาว ร่วมกันผ่านพระมหากษัตริย์ถึงห้าพระองค์ ในที่สุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รัชกาลที่สิบ ทรงแยกทางกับแม่ของเบน โดยทรงพาลูกๆไปประทับที่ประเทศอังกฤษ มีเพียงลูกสาวคนสุดท้องเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในราชวงศ์ไทย จากนั้นรัชกาลที่สิบได้เสด็จไปรับเจ้าหญิงที่อังกฤษเป็นการส่วนตัวและเจ้าหญิงเป็นลูกสาวคนเดียวของเบนที่ราชวงศ์ไทยยอมรับ และในที่สุดการแต่งงานครั้งที่สามก็เกิดขึ้นกับหม่อมศรีรัตน์โดยมีแผนจะมีทายาทเพื่อสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้งด้วยการปฏิสนธินอกร่างกาย และในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คุณแม่ศรีรัตน์ สุวดีก็ประสูติพระโอรสคือพระองค์เจ้าทีปังกรรัชทายาทแห่งราชบัลลังก์จักรี และทั้งหมดนี้ก็น่าตื่นเต้นยอมรับทั้งสามพระองค์แล้วว่าใครจะได้รับเลือกให้สืบทอดบัลลังก์ต่อไป ไม่มีธรรมเนียมใดที่จะระบุผู้ที่จะสืบทอดบัลลังก์ด้วยเนื้อหาที่สำคัญกว่านั้น บอกว่ามีรัชทายาทเพียงองค์เดียว ถัดมาเป็นเพศชาย อำนาจรัฐซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมาช้านานของราชวงศ์จักรี แม้ว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาห้ามสตรีขึ้นครองราชย์อย่างชัดแจ้งแต่ก็มีการแก้ไขกฎมนเทียนบาน และไม่มีปัญหาทางกฎหมายหากยังไม่มีการแต่งตั้งผู้สืบราชสันตติวงศ์และในบรรดาผู้สืบราชสันตติวงศ์ต่อจากนี้มีเพียง สาม พระองค์เท่านั้นที่เป็นหน้าที่ของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วผู้ที่น่าจะได้ขึ้นครองราชย์มากที่สุดคือเจ้าฟ้าทีปังกร อย่างไรก็ตาม ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์มีสองพิธีกรรมที่ทำให้ไม่สามารถตัดสินได้ว่าสมเด็จพระจักรพรจะทรงขึ้นครองราชย์หรือไม่หนึ่งเมื่อเจ้าชายน้อยยังทรงพระเยาว์ ปัจจุบันเจ้าชายน้อยมีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา ปัญหาที่สองพระมารดาไม่ใช่สามัญชน มีสัญญาณชัดเจนว่าจักรพรรดิเหมาะสมและพร้อมที่จะขึ้นครองราชย์ พระองค์จึงเสด็จไปศึกษาต่อด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยคอนเนลและมีบทบาทสำคัญในศาลไทย รัชกาลที่สิบมีพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษา ยังไม่มีกำหนดการเสด็จกลับ และขณะนี้ศาลกำลังเผชิญกับคำถามมากมายที่หลายคนอาจไม่ทราบเกี่ยวกับพระราชกฤษฎีกา เผยแพร่เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยรัชกาลที่สิบระบุในตอนท้ายว่า ในกรณีที่ราชบัลลังก์ว่างลง และในกรณีที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งพระญาติตามวรรคหนึ่ง สำนักราชเลขาธิการจะเสนอชื่อผู้สืบราชสันตติวงศ์ต่อบัลลังก์ภายใต้เส องค์ที่ ยี่สิบ ให้คณะรัฐมนตรีเสนอความเห็นชอบต่อรัฐสภา จะเห็นได้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในมือของรัชกาลที่สิบ แต่ทั้งหมดอยู่ในอำนาจขององคมนตรี ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามช่อง Thailand Today